ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ 29 จากตอนที่แล้ว พระเวสสันดร ได้เสด็จลงมาจากที่ประทับ ทรงกระทำประทักษิณรอบช้างมงคลนั้น3 รอบ แล้วทรงตรวจตราดูเครื่องประดับต่างๆของช้างมงคลโดยรอบ ซึ่งแต่ละชิ้นน่ะ ล้วนมีค่านับแสน เมื่อรวมราคาเครื่องประดับทั้งหมด มีค่าสูงถึง24 แสน เมื่อตรวจตรารอบตัวช้างมงคลแล้ว ไม่พบข้อบกพร่องใดๆ พระเวสสันดร จึงใช้พระกรข้างขวา จับพระเต้าทองคำ แล้วตรัสเรียกพราหมณ์ทั้ง8มาใกล้ๆ จากนั้น ทรงใช้พระกรข้างซ้าย นำงวงช้างมงคล มาวางไว้กับฝ่ามือของพราหมณ์เหล่านั้น ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกลงที่งวงช้าง อันเป็นสัญลักษณ์ของการพระราชทานช้างมงคล ที่ประดับประดาไว้ดีแล้วแก่พราหมณ์เหล่านั้น ทันทีที่ทรงบริจาคทานครั้งนี้ ก็พลันบังเกิดเหตุอัศจรรย์ แผ่นดินหวั่นไหวสะเทือนเลื่อนลั่น ท้องฟ้าส่งเสียงร้องคำรามกึกก้องไปทั่ว เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น เหมือนเมื่อตอนทรงรำพึง จะสละชีวิตเป็นทาน ในครั้งที่ทรงมีพระชนมายุ8 ชันษา จากนั้น ได้พระราชทานคนบำรุงช้าง500ครอบครัว รวมทั้งควานช้าง ให้แก่พราหมณ์ทั้ง8อีกด้วย แล้วพระเวสสันดร ก็เสด็จกลับไปสู่พระราชฐาน ด้วยความปิติเบิกบานใจ ฝ่ายพราหมณ์ทั้ง8เมื่อได้รับพระราชทานช้างมาแล้ว ก็พากันยินดียิ่งนัก จึงรีบนำช้างมงคลออกเดินทางทันที พราหมณ์ผู้เฒ่ารามะ แทนที่จะสั่งให้ควาน ไสช้างออกจากประตูเมือง ตามแผนที่ได้ตกลงกันไว้ แต่กลับสั่งให้ควาน ไสช้างพุ่งตรงเข้าไปในเมือง โดยมีเหล่าคนเลี้ยงช้าง500ครอบครัว ที่พระเวสสันดรพระราชทานให้ เพื่อไปคอยดูแลช้างมงคล เดินติดตามไปเป็นขบวน ฝ่ายพราหมณ์ยัญญะ เมื่อเห็นว่ามิได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ จึงกล่าวเตือนว่า ท่านผู้เฒ่ารามะ เมื่อวานนี้น่ะ ท่านโกณทัญญะก็ได้กล่าวเตือนพวกเราแล้วมิใช่หรือ ว่าช้างนี้น่ะเป็นที่รักของชาวเมือง ขอท่านได้โปรด รีบเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง โดยนำช้างน่ะ ออกนอกเมืองทางประตูทิศใต้นี้ไปก่อน แล้วค่อยหาทางกลับสู่กาลิงครัฐในภายหลังเถิด พราหมณ์ผู้เฒ่า อยากจะเร่งรีบไปให้ถึงเมืองกาลิงครัฐโดยเร็วไว จึงกล่าวตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกเราน่ะเสียเวลามามากแล้ว หากต้องออกนอกเมืองทางประตูทางทิศใต้เนี่ย แล้วเดินทางบุกป่าฝ่าดง อ้อมรอบเมืองด้านนอก เพื่อย้อนกลับไปยังเมืองของเราซึ่งอยู่ทางทิศเหนือน่ะ ก็คงต้องเสียเวลาอีกหลายวันทีเดียว เพราะเส้นทางอ้อมนอกเมืองน่ะจากทิศใต้ไปสู่ทิศเหนือเนี่ย ข้าเองก็ไม่ชำนาญทาง พราหมณ์ยัญญะยังคงแย้งว่า แต่หากไม่ทำตามแผนการที่พวกเราวางไว้ ยังคงไสช้างกลับเข้าไปในเมืองเช่นนี้น่ะ ชาวเมืองที่พบเห็นพวกเรา จะต้องไม่พอใจแน่ๆจากนั้นพราหมณ์ลักขณะ ผู้ฉลาดในการคำนวณ จึงกล่าวขึ้นแทนว่า ท่านยัญญะ ความจริงแล้วนะ ตามแผนการของท่านนั้น พวกเราจะต้องขอช้างมงคลจากพระเวสสันดร ได้ที่ประตูเมืองทางทิศตะวันออก แล้วก็ไสช้างออกนอกเมืองทางทิศนั้น ซึ่งหากเป็นเช่นนี้นะ การเดินทางออกจากทิศตะวันออก แล้วเลียบเมืองไปทางทิศเหนือนั้น ตามการคำนวณแล้วเนี่ย ก็เสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก1 วันเท่านั้น ซึ่งก็ยังคงไปถึงเมืองของพวกเราได้ทันการ แต่ตอนนี้น่ะ สถานการณ์ได้เปลี่ยนไป เพราะเราอยู่ทางทิศใต้ หากเรายังคงดำเนินตามแผนเดิมเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย3 วัน อย่างมากก็อาจจะถึง7 วันเลยทีเดียว พราหมณ์สุชาติมันตะผู้รู้ในการควรไม่ควร ก็กล่าวเสริมขึ้นมาว่า ข้าพเจ้าเองเนี่ยก็เห็นด้วยกับท่านผู้เฒ่ารามะ และท่านลักขณะ หากเราใส่ช้างเข้าไปในเมือง อย่างมาก ชาวเมืองก็แค่ไม่พอใจ คงไม่อาจทำอย่างไรกับพวกเราได้ แต่ถ้าหากเราใส่ช้างออกนอกเมืองเนี่ย แล้วอ้อมกลับไป คงจะไม่ทันการ ซึ่งก็จะต้องมีชาวกาลิงครัฐที่ต้องอดอยากล้มตายจำนวนมากเป็นแน่ ชีวิตชาวเมืองของเราน่ะ สำคัญที่สุดเหนืออื่นใด พวกเราควรเลือกวิธีการ ที่จะไปถึงเมืองกาลิงครัฐโดยเร็วที่สุด พราหมณ์ยัญญะ ยังคงแย้งต่อว่า พวกเราอย่าได้ประมาทชาวเมืองเป็นอันขาด หากชาวเมืองจำนวนมากได้รวมตัวกัน คงไม่ยอมให้เราไสช้างผ่านไปได้ง่ายๆหรอก คราวนี้พราหมณ์หนุ่มโกณทัญญะผู้ชาญฉลาด จึงได้กล่าวขึ้นบ้างว่า ท่านยัญญะ ข้าพเจ้าทราบดีว่าท่านคิดเห็นอย่างไร แต่ที่ข้าพเจ้านิ่งไว้ ไม่ได้ช่วยท่านกล่าวห้ามปรามนั้นน่ะ เพราะทราบล่วงหน้าว่า สถานการณ์จะต้องเป็นเช่นนี้ ตั้งแต่ตอนแรกที่ข้าพเจ้าได้เสนอให้เปลี่ยนแผนการ ขอช้างมงคลจากทิศตะวันออก มาเป็นทิศใต้แล้ว พราหมณ์โกณทัญญะ หยุดนิดหนึ่งให้พราหมณ์ยัญญะ และพราหมณ์ท่านอื่นๆ ได้คิดตาม เพราะสังเกตสีหน้าของพราหมณ์ทุกท่านที่กำลังสงสัยว่า เขาทราบล่วงหน้าได้อย่างไร ในเมื่อพราหมณ์เฒ่ารามะ เพิ่งจะบอกมาว่า ไม่ชำนาญทางด้านทิศใต้ เมื่อสักครู่นี้เอง พราหมณ์โกณทัญญะได้อธิบายต่อว่า ข้าพเจ้าทราบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า หากพวกเราเปลี่ยนเส้นทางจากทิศตะวันออก มาเป็นทิศใต้ ย่อมไม่มีใครชำนาญทางเป็นแน่ เพราะเมืองของพวกเราเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือของแคว้นสีพี ย่อมไปมาหาสู่กับชาวแคว้นสีพี ทางประตูเมืองทิศเหนือเป็นหลัก และก็อาจจะมีการติดต่อกันทางประตูเมืองทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตกบ้างเป็นครั้งคราว แต่คงไม่มีใครยอมลำบาก ถึงขนาดเดินทางจากทิศเหนือ แล้วอ้อมนอกเมืองเชตุดร ไปติดต่อค้าขายหรือทำธุระเรื่องต่างๆ กับชาวแคว้นสีพี ทางประตูเมืองทิศใต้เป็นแน่ มันเป็นเรื่องผิดวิสัย เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราก็ขับช้างเข้าไปในเมืองกันเถิด หากจะมีปัญหาใดเกิดขึ้นหลังจากนั้น พวกเราก็ค่อยพลิกแพลงแก้ไขกันตามสถานการณ์ เหล่าพราหมณ์ทั้งหลาย นึกชื่นชมในสติปัญญาที่เฉียบแหลมของพราหมณ์โกณฑัญญะ พลางอุ่นใจว่า หากมีพราหมณ์โกณฑัญญะอยู่ พวกเขาต้องสามารถนำช้างมงคลหัตถี กลับสู่เมืองกาลิงครัฐได้ทันท่วงที แก้ปัญหาทุกข์ยากของชาวเมืองได้อย่างแน่นอน ขบวนของพราหมณ์ พากันเดินทางผ่านใจกลางเมือง ที่มีประชาชนอยู่อย่างหนาแน่น เพื่อตรงไปยังประตูทางทิศเหนือ เหล่าราษฎรสีพี เห็นช้างมงคลแต่ไกล ต่างก็นึกว่าพระเวสสันดรเสด็จผ่านมา จึงพากันออกมาถวายบังคม แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น แทนที่จะเห็นพระเวสสันดร กลับเห็นภาพขอทานกลุ่มหนึ่ง เดินนำหน้าช้างแทน ส่วนว่า เมื่อชาวเมืองสีพีได้เห็นภาพนั้นแล้ว จะเกิดอาการอย่างไร และจะมีผลกระทบ ไปถึงพระเวสสันดรอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป